สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube Popklin นะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อสนองความอยากเที่ยวของตัวเองนะคะ ก็นำคลิปมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันนะคะว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ แล้วมันสนุกขนาดไหนนะคะ เราก็จะเอาบรรยากาศชิลๆนะคะ มานำเสนอกันนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่เรานะคะไปคาเฟ่บางละมุงนะคะ เราก็เป็นระหว่างที่เรานั่งรออาหารนะคะ ก็ถ่ายรูปสักหน่อยนึงนะคะ ก็เป็นแบบริมน้ำนะคะ ที่นั่งริมน้ำแบบชิลมากเลยนะคะ นี่ นี้ popklin ก็ลงไปนอนนะคะ ในแบบตะแกรงนะคะ ตะแกรงตะข่ายนะคะ ก็แบบมีแบบที่นั่งเนี่ย ให้เราแบบปูนอนในตะแกรงตะข่ายนะคะ แล้วก็แบบมันชิลมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ริมน้ำนะคะ มันก็อากาศดีนะคะ เย็นมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบพัดลมเป่าด้วยนะคะ มีพัดลมให้เราด้วยนะคะ แบบนอนสบายมากเลยนะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ แบบนอนไปนอนมานะคะ เกือบหลับแล้วนะคะ คือมันดีมากจริงๆนะคะ อันนี้ตรงจุดนี้นะคะ popklin แบบว่าชอบมากเลยนะคะ และนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดปูนะคะ แล้วก็สเต็กเนื้อนะคะ จานละ 119 บาทนะคะ อันนี้ popklin สั่งข้าวมาด้วยนะคะ เพราะว่า popklin น่ะจะมากินกับสเต็กเนื้อนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ นี่หน้าตานะคะก็น่ากินอยู่นะคะ ก็ถามว่ารสชาติก็ใช้ได้นะคะ
เอาลงตรงนี้
ก็นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบหลังคาก็เป็นหลังคาจากนะคะ ก็มันก็เย็นอยู่นะคะ ก็มีพัดลมด้วยนะคะ มีพัดลมเป่าด้วยนะคะ ก็เป็นแบบไม่ใช่ห้องแอร์นะคะ เป็นแบบ
ค่ะสเต็กเนื้อนุ่ม
บรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ
อันนี้
แต่ popklin ก็เป็นคนที่ชอบนะคะ แบบเรื่องธรรมชาตินะคะ เราชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ โอเค
แค่ก็
เดี๋ยว นำคลิปมาเสนออีกนะคะ